โค้ดได้ อะเด เดดดิดดิดดิ้นนะดิดดิ้น ดิดดิ้นนะดิดดิ้น ดิดดิ้นดิดดิ้น
นะ นี่นี่นี่เอาละเอาละเอาละถีบละถีบละ ทำหน้าทำหน้าคนรู้ดีไหม
แต่ก็ได้เห็นพฤติกรรมหลาน ตึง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 
ทำหน้าทำตา
ไม่ได้เลยยิงนะ
ฮะทำหน้าทำตา
เรา เราร้องมัน
ถีบมา
ทำมือตามไปแล้ว เห็นอะไรไหลมามุมปาก
โอ้โหโอ้โหทำกระเด้งหน้ากระเด้งหลังไงปล่อยหล่นเลย
อืมอันนี้แก้ม เป็นกระด้งเลย
เออพอมันกินนมหน้ามันออกไง
อืมพอละ
แรงดูดอย่างนี้มันยังไง